ตอนนี้ทีมงานตั้งโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ถ่ายอยู่นี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ทีมงานยังตอกสมอไม่เสร็จนะครับ ปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นปูน ต้องใช้สว่านเจาะนำทางก่อนนะครับ
ใกล้ถึงเวลาที่จะ เจริญพระพุทธมนต์แล้วนะครับเนาะขอประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองสมบูรณ์
วันนี้นะครับลงจอยี่สิบ
นะครับ
เมตรนะครับ
ให้ออกมาที่วัด
บริการยิ้มยิ้มภาพยนตร์หน่วยสิงห์ดำนะครับ
นะครับเนาะ จะได้ฟัง พระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์
จอโค้งเรดาร์
สมโภช
วันนี้ฉายสว่างนะครับ
องค์กฐิน บ้านหนองสมบูรณ์ของเฮาเนาะก็ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ให้ออกมาเนาะครับเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวมาฟัง ตู้ผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อในตำนาน
จังน้อยก็จะได้ เจริญพุทธมนต์นะครับเนาะ
ระบบเสียงนะครับ ของยิ้มยิ้มนะครับทำเอง Super Sonic Sound เครื่องเสียงในตำนานเช่นกันนะครับ
ก็ ท่านท่านอาจารย์ก็ ว่าหนึ่งหนึ่ง
ถ้า เอฟ ซีได้ฟังก็จะรู้ถึงพลังเสียงของยิ้มยิ้มนะครับ
ฮะ มาเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้ดี <laughs> ก็ กำหนดอัน
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังติดตั้งไฟบน
สิบเก้านาฬิกา นะครับ เจริญพุทธมนต์นะครับเนาะ
หน้าตู้นะครับ เป็นไฟกระพริบตามจังหวะเสียงเพลงเสียง
สมโภช ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ให้ออกมาที่วัดนะครับ
ซาวหนังนะครับ หน่วยนี้ก็จะใช้ฮอนอยู่ประมาณสี่ปาก
ก็ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ได้ยินเสียงนี้แล้วก็
เบสก็จะใช้หกใบนะครับสิบสองดอก
ให้ เอ่อ ออกมาที่วัดนะครับเนาะ
เป็น สิบแปดนิ้วนะครับ
บ้าน ท่านท่านอาจารย์ตลอดทั้งท่านมหา
ส่วน ตู้กลางแหลมนะครับ ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม
พาญาติโยม ได้นำจตุปัจจัย
ที่ติดกับฮอนนี้จะ มีอยู่สี่นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ สามกล่องนั้นก็จะเป็นแหลมหัวจรวดนะครับ นี่ อีกสักครู่ก็คงจะได้ฟังพลังเสียงของ Super Sonic Sound ระยะการฉายนะครับ จากจอไปที่ รถนะครับ
ก็
เมื่อกี้ผมนับเก้านะ
อ่าบ้าน อ่าท่านอาจารย์ตลอดทั้ง
ได้ประมาณ หกสิบสี่เก้า
ท่าน มหาเนาะครับเนาะ ก็ ได้นำญาติโยมมาถวาย
ผมเดินนับดูได้หกสิบสี่ก้าว
ร่วมองค์ กฐิน วัดหนองสมบูรณ์หรือว่าบ้านหนองสมบูรณ์ของเฮาเนาะ สองหมื่น สามร้อยสิบบาทนะครับเนาะกับทางคณะกรรมการก็ขออนุโมทนาสาธุที่คุณ ปู่ย่าที่มาจากบ้านข่าวนะครับเนาะก็ ขออนุโมทนานำ เพื่อ ปีนี้ทั้ง ท่านอาจารย์ก็ได้นำพระญาติโยมบัดนี้รอพระนะครับเนาะเออ
เดี๋ยวผมลองนับดูนะครับว่า
สร้างพระประธานให้ นะครับเนาะ
มีกี่ชั้นนะครับ
ได้บุญสองต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่ที่กฐินพ่อนะครับเนาะเออปีนี้ได้บุญสองต่อ
มีทั้งหมดหกชั้น แล้วก็เสานะครับเดี๋ยวนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เป็น วาสนาหรือว่าเป็น เออ เข้ามา
จะมีสิบเอ็ดหลักนะครับ
เพิ่นว่า ได้บุญสองต่อเนี่ยคือได้สร้าง
เป็นจอยี่สิบเมตร
เงินทุกบาททุกสตางค์จะได้จะได้สร้าง รอพระเนาะครับเนาะเออพระประธานนะครับเนาะอยู่หน้าวัด
เดี๋ยวให้มันค่ำนะครับ จะพาดู แสง
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง
ระบบแสงนะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องของ
ผู้ยาจะกินเข่า
ภาพนะครับ
ก่อนเด้อกินเข่าเท่ามีแห้งก่อนเด้อยาย
แสง แรงภาพสวย
นะครับ ก็
ถึงจะเป็นจอใหญ่ๆก็
อามื้อนี้ก็เป็นมือวันโฮมเนาะครับเนาะ
แสงเหลือๆนะครับ
คือ
ของเขาขึ้นชื่อเรื่องระบบ การฉายแล้วก็ระบบเสียงที่แบบคม
อามื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะเป็นวันโฮม
คมชัดนะครับ
กฐิน วัดหนองสมบูรณ์หรือว่าบ้านหนองสมบูรณ์เนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็จะได้ ถวายผ้ากฐินเนาะครับ
ต้อง
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง
ถอยหลังไกลๆนะครับยังถ่ายไม่หมดเลยเพราะมัน
มาร่วม บริจาคไม่ว่าจะเป็น
มันใหญ่มาก
จตุปัจจัยก็ดีเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ส่วนด้านข้างนะครับเราจะเห็นความโค้งของจอนะครับ
มาหลาย หลายหลายคนเนาะเนาะมีสา มีเสื้อเนาะครับ มีหมอน เอาหมอนมานะครับ
เนี่ยเราจะเห็นความโค้งของจอยี่สิบเมตรนะครับ
มีหมอนแล้วก็เป็นบริวารกฐินเนาะครับเนาะเป็นบุญกุศลของพ่อแม่พี่น้องเอง ทำบุญแต่ละครั้งหรือว่าทำบุญทีนึงกับ
เขาเรียกว่าจอโค้งเรดาร์
ทอดกฐิน คือพระสงฆ์องค์พระสมณเณร ได้จำพรรษาอยู่วัดหนองสมบูรณ์นะครับ
อลังการมาก
จะได้คล้อง ผ้าคล้องนะครับเนาะ
คิดดูระยะการฉายหกสิบสี่ก้าวนะครับ
คล้องกฐินนะครับเนาะ มืออื่นก็จะได้
อันนี้สำหรับ
แห่รอบพระโบสถ
ผมก้าวเองนะก้าวนับเอง ดูว่ามันกว้างขนาดไหน
แห่เราก็จะได้ ถวายผ้ากฐินเนาะครับเนาะบริวาร
ก็ใครชอบมุมไหนก็เลือกดูตามใจชอบนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ยัง บ่ทันมาร่วมนะครับเนาะ บาทหนึ่งสองบาท เป็นกฐินสามัคคีนะครับ ได้เบิดเนาะครับเนาะบาทหนึ่งมื้อเช้านี้เพิ่นก็มาถวาย บาทหนึ่งเขียนชื่อพร้อม <laughs> ซื้อได้ก็ได้ <laughs> คือทำ ทำที่บาทนะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยว เห็นป้าย วัดแล้ว
เป็นคน
สะดุดตาสวย
เป็นคนมีศรัทธา วาสาทะนะครับเนาะอยากทำบุญกฐิน ก็เลยมารวม กับเศรษฐีเนาะครับเนาะ
วัด
กับว่ามีหยัง
หนองสมบูรณ์นะครับ
มาเป็น
ตำบลละหาร
คอยขาเศรษฐี ส่วน คอยขาเศรษฐีนั่นคือเขาเป็นคนใส่
จัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เศรษฐี เงินทุก บาทที่เศรษฐีได้ให้นั่น
คันดำๆนี่รถหนังนะครับท่านผู้ชม
ก็จัดไว้สามส่วนนะครับเนาะจัดไว้สามส่วน ส่วนหนึ่งก็ ถวายพระคุณเจ้าบิณฑบาตนะครับเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็ ให้คนยากไร้อนาถา อีกส่วนหนึ่งเอาไว้จะกินพ่อสืบ มือไปเนาะครับเนาะก็เป็นบุญกุศล ของ อ่า แต่ก่อนเราจนเนาะครับเนาะ
ที่เห็นเป็นกล่องดำๆนี่ก็
ใน ใน
เป็นเครื่องฉายนะครับ
ประวัติศาสตร์มาว่าคือ
ข้างในก็จะเป็นโซนี่
ท้าวสัก
หกพันห้าร้อย ลูเมนสองเครื่องนะครับ แล้วก็
ท้าวอินทกะหรือว่าเทวดาได้มองเห็น
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Epson หกพัน
ว่า
ลูเมน ใช้สามตัวนะครับ ฉายจอ ยี่สิบ เมตรนะครับ
เทวบุตรผู้ยากจนนะครับ <laughs> ก็ได้ทำบุญขึ้นนะครับเนาะได้ เอาผ้าเจ้าของไปขายนะครับเนาะไปขายได้มากอ่ะ ท่านท่านเศรษฐีก็ว่าครบแล้วแต่ว่าไปเบิ้งแล้วมันบ่ครบ เหลืออยู่แต่ ได้ก็ เหลืออยู่ก็ได้ก็เข็มเนาะครับเนาะก็ได้มาร่วมทำบุญ ท้าวอินทกะ มหาราชเนาะครับเนาะ ได้ เห็นว่า มีศรัทธา เดียวล้นบ่เคยมีคนเห็นคือเอาผ้าไปจองของไปขายเนาะครับเนาะ ก็ได้มาทำบุญ กับร่วมกับเศรษฐี ก็ได้ ถวายเป็น เงินเป็นทองเนาะครับเนาะถวายเป็นเงินเป็นทอง ก็ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขึ้นเนาะ เขาเรียกว่า คนมีศรัทธาภาษาทะอันแรงกล้าเนาะครับเนาะ บ่มีผู้ใดสิเฮ็ดได้นี่ ก็เฮ็ดมาแล้วเนาะครับเนาะก็เป็นบุญกุศลของพ่อแม่พี่น้องเองทำบุญกฐินเนาะ ก็ อ่าบ่ว่าสิบาทหนึ่งก็ดีเนาะครับเนาะ ได้สร้างพระประธานพร้อมเนาะครับ ก็ มื้อเช้านี้เพิ่นมาร่วมบาทหนึ่งเนาะครับเนาะผมก็บอกให้ยกมือใส่หัว บาทหนึ่งนะ ทรัพย์ของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ ยกขึ้นเหนือหัวขอบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แก้วบงมานขอให้พบอรหันต์ตัดกิเลสขาเปียกแป้นแดนสงสาร ขอให้พบพระโพธิญาณไปนิพพานพ้นทุกข์สุขกายใจ สิ่งใดชอบขอให้ได้ยชาดัก สิ่งใดรักก็ขอให้สมบรมหมายนิพพานปัจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ บุญก็เกิดขึ้นแล้วเนาะบาทหนึ่งเนาะครับเนาะได้สร้างได้ทำบุญกฐินได้ สร้างพระประธานเนี่ยก็โอ้ เราจะได้บุญหลายอยู่บาทเดียวนั่นละ เขียนซื้อให้พร้อมเนาะครับเออ บ่ว่าสิหลายบ่ว่าหลายว่าหน่อยตามกำลังศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ บุญกฐินสามัคคี บาทหนึ่งก็ได้ทำได้เนาะครับเนาะเออห้าบาทสิบบาทหมื่นหนึ่ง ก็ได้เนาะครับเนาะ